โอเคครับผมอันนี้ลูกค้ามาจากอุบลเลยครับผม ก็พี่พีพาไป test drive กันเองเลยครับผมคันนี้ไปดูการขับขี่กันหน่อยครับผมว่าดีหรือไม่ใช่หรือไม่ครับผม มา พี พี Auto Car ต้องได้ลองรถครับผม โอเคครับผมลูกค้าก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันหน่อยครับผมว่า ไปลองรถมาแล้ว test drive มาแล้ว เป็นอย่างไรบ้างครับผม G-Wagon คันนี้ต้องบอกว่าเรียบร้อยมากๆครับผม สีสันก็แทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ เป็นไงบ้างครับพี่ชอบไหมไปลองมาแล้ว ได้ครับพี่ พอใช้ได้เนาะโอเคครับ ถูกใจเนาะตรงปกนะพี่ <laughs> โอเคครับผม ก็เดี๋ยวไปรอทำสัญญากันได้ครับพี่ เดี๋ยวรถเดี๋ยวให้ทีมช่างตรวจเช็คให้โอ้โหพี่พีขับเองเลยครับคันนี้ ลูกค้าบอกถูก
ไม่ต่อสักคำ
โอ้โหลูกค้าบอกถูกใจมากตรงปก
นี่มิตซูโฟวิวนะ
ครับผม
นะครับตัวท็อปสุดเลยนะหนึ่งเก้าเก้าไม่ต่อสักคำ
จัดไปครับพี่
แถมกระจุย
จัดไปครับพี่
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
ครับผม
โอนต่อภาษีนะครับแบตเตอรี่ใหม่น้ำมันเต็มถังติดช่วงล่างติดฟิล์มรับไปเลยจากที่รัก
ครับผม ตายแล้วจัดไปครับ โอเคครับผมก็ระหว่างที่ลูกค้าเซ็นสัญญาเราก็นำรถมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ครับผม ต้องบอกว่าครบจบในที่เดียว พี พี จัดให้ครับผม นอกจากเราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่แล้ว เราก็นำรถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กันให้เสร็จสรรพเรียบร้อยครับผม โอเคครับพี่เรียบร้อยครับผม <coughs> โอเคครับ <laughs> เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมขอขอสัมภาษณ์นิดนึงแม่ ที่นี่เป็นบริการเป็นยังไงบ้างครับผม ดีนะ ได้รถตรงปกตามถูกใจนะ เห็นว่าขับกลับอุบลเลย โอเคจัดไปผมเดินทางโดยสวัสดิภาพครับคุณแม่ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผม ครับผม โอเคครับผมก็จบสดกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับ Mitsubishi G-Wagon ของเราครับผมก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆครับผมที่ไว้ใจ พี พี Auto Car ของเราครับผม ก็คันนี้เห็นว่าลูกค้าจะกลับอุบลแล้วก็จะแวะเที่ยวหัวหินก่อนก็จัดไปเลยครับผมน้ำมันเต็มถัง จะได้ไม่สะดุดทุกเส้นทางครับผม โอเคครับผมก็เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยครับผม ก็ขอให้ลูกค้าเที่ยวหัวหินอย่างสนุกครับผม ก็ เอฟ ซี ที่อยากได้รถสวยๆดีๆแบบนี้ไปใช้ก็เดินทางกันเข้ามาได้เลยครับผม พี พี Auto Car เรายินดีต้อนรับครับผมก็สถานที่ตั้งของเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีหรือตรงเสากิโลเมตรที่ สองร้อยหกสิบ ไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผมมาพี พี Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจ